สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทาง 3 ลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2567 นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านแนวทางตัวเลขทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่ๆ เมื่อคืนนี้นะครับผมเมื่อคืนนี้ ลาวสามัคคีนะครับผมให้ 2 กับ 6 ผลที่ออก 156 กับ 61 นะครับของเราเสียดายตรงที่ตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆเนาะตัวเจาะไม่มานะครับ2ไม่มาใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูด เด้งบนเด้งล่างนะครับผมเนาะ ลาวสามัคคี VIP ให้ 8 กับ 2 ผลที่ออก 18821 ใครรูดที่ 8 เข้าไปที่ 88 ส่วนใครเอา 2 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 21 ตรงๆนะครับผมก็ถือว่ามาทั้ง 2 ตัวเด่นนะครับ ส่วนเรา VIP ให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 821 กับ 38 นะครับของเรารอบนี้ 7 ไม่มา แต่ใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 2112 มาในตัวเจาะนะครับ ก็ถือว่าเมื่อคืนนี้เลขเด่นมาทั้ง 3 รอบเลยนะครับ ท่านใดที่มีโชคนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับชื่นชอบนะครับในรอบไหนเวลาไหนนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับเอารอบที่ตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกค่อยตามนะครับ ลาวสามัคคีให้1นะครับกับ5รูดไปที่เลข1นะครับผม1ก็จะมีในที่นะครับผม10 12 18 51 52 58 3ตัวให้ไปที่512นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ให้ไปที่เลข3กับเลข7สายรูดนะครับให้ไปที่เลข3 31 32 38 71 72 78 3ตัวนะครับ7 3 1 นะครับผมก็จะประมาณนี้ ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP ลาว VIP ได้เลข 6 กับเลข 0 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 6 61 62 68 01 02 08 นะครับ 3 ตัว 0 6 8 แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับ 3 ลาวในรอบดึกนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆแบบเมื่อคืนนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ